สบายดีพี่น้องฟังลาาฟังไทยและต่างประเทศให้พี่น้องเอฟซีไทยว่ามือนี้สาวซุกอยู่ใส่เนาะพี่น้องพอสาวซุกก็บบได้มากะหลายเดือนแล้วเนาะพี่น้องเอฟซียังจือดอยู่บ่นี่บริเวณหนนะ้าบ้านประมาณนี้ตอนนี้ข้าากาลังตัดห้าอยู่เนาะพี่น้องเสียงแอนเอนอยู่เดี๋ยวสาวซุกจะบอกเลยว่าสาวซุกอยู่ใส่สาวซุกอยู่ถ่าแขกเนาะพี่น้องกรได้เดินทางมาเฮือนป่าเฮือนดอยเทพเนาะ เพราะว่าอีกบดนจะมีข่าวดีสาวสุกกะบโบโลโซา่าฟ้าเอาสุดมาตัดเนาะสุดทีพี่น้องเอฟซีเพื่อนฝากมาให้ประมาณ3มเดือนที่แล้วเนะซาะสาวสุกกันยังบุคันได้ตัดพี่น้องเลยว่าสิเอามาตัดในมือนี่แหละเดี๋ยวสิให้เออเทปเพื่อนลงมือตัดให้เนาะพี่น้องวิวตีเพื่อนได้รถถีบใหม่พอเพื่อนซื้อให้ปั่นไปนแล้วปั่นเปนแล้วได้พี่น้องก็ต้องไซโลแบบอันนั้นเลยนะเดี๋ยวปั่นไปนแล้ว สบายดีสบายดีจังไลยล่ะว้านกงามแท้ b e a ต t y เด้อสบายดีแล้ว b e a ต t y สบายดีนะ b ต a u เด้อแล้วน,น้องชื่อ b ิ a u t y เฮียนห้องไหนแล้วปีนี้ป .2 ป .2 แล้วพี่น้องปออง .1 แม่แม่สบายหน้าป,อปอออ .1 อนุบาล2อนุบาล2เจ้าห่ะ <c oughs> พี่น้องมาเบิ่งแพรเส,สาซุกเลย น้องมอเตอร์ไซค์ที่ว่าจอดเต็มนี่โมเมนต์มอตเตอร์ไซค์เฮอน์นเททั้งเป็นเนาะมอเตอร์ไซค์เพื่อนบ้านเแบบา่าเพื่อนมาจอดไว้แบบา่ามันมีหม่มเพื่อนมนาะฝากไว้แต่ละวันเนาะอันนี้เลยเป็นเพศที่พี่น้องเอฟซีฝากมาให้สาวซุกเนาะพี่น้องสาวซุกหวานมันยังออกเป็นสีโอรถเนาะนี่บิ๊ดดีจับถุงนหะสีนแบบออกสีสมสมเพศเสือจะออกสีโอรดเนาะพี่น้อง เราซุกใส่คืออยู่ว่าสีนี่เดี๋ยวเาเข้าไปให้เออเทเพ,พิ่นบึงก่อนมฮูว่าเป็นไหมเอียงพี่น้องไหมทไทยไหมทิพย์บอนนี่น่าจะแมนแบบตัดแล้วกะใส่แบบนี้มันกะเข้ากันอยู่เนาะพี่น้องนี่สินอ,อกสีสมสมเสื้อออกสีโอรสเนาะเราซุกใส่คืออยู่ว่าสีนี้ สีสว่างแหงงามมิวตี้งามมิวตี้ผลงานพี่น้องชาวซุกผเป็นคนผิวดำหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องทว่า,าใส่สีแจ้งตัวเองก็คืออยากมืดคืมสีนี้เลยและการชาวซุกเอามาอีกผืนหนึ่งเป็นสีทะเลพี่น้องเป็นสินเนาะมาสิหาตัดสีทะเลอีกสุดหนึ่งเพราะว่าในปีหน้านี่ก็อาจจะมี งานแต่งของเพื่อนเนาะนั่นก็คืองานแต่งเสาเตียปีนาเพราะว่าตอนเดือนสี่ปีนี้ค่ะเพื่อนนะขอปีนาก็น่าจะแต่งเนาะก็เลยชิตัดไว้สองสุดเลยสุดที่พี่น้องเอฟซีให้นี่กะสิตัดไว้เลย <c oughs> หายกันมีโอกาสจะเอามาตัดอยู่ทาแขกพี่น้อง้านตัดก็หายากยาก,ยากถ้าว่าเป็นส่วนง,งานแต่งงานโด่งแล้วกะแต่ละหานน่ะคือคิวเต็มเนาะพี่น้อง มันต้องได้จองคิวเป็นเดือนเผื่อเพื่อนจิตตัดให้เฮาแล้วเนาะเป็นเดือนถ้าว่าเฮาจองซาเพื่อนกะตัดให้โบท่านพี่น้องก็อาจจิบบมีสุดใส่ไปงานแต่งงานโด,งด่งเลยต้องตัดไว้แต่หัวที่ยน,นี่เลยพี่น้องสินอีกผืนหนึ่งของสาวซุกเนาะกะเป็นสีทะเลเนาะเพื่อนบ้านเฮาสีเอินว่าสีตะกัวนี่แหละตะกัวฟ้า สาวซุกจะตัดสินผืนนี้ไว้ไอเทปมากไอเทปสบายดีพี่น้องเอฟซีคือสิบวันได้พอไอเทปดนเนาะเพราะว่าไอเทปวันได้ลงคลิปนู่นดุลงามวะแจ้งสว่างเนาะจับยืนออกมาดูอันนี้เป็นใหม่ที่ว่าอันเอฟซีทางฝั่งไทยเป็นผ้ากาวแล้วมาสีนานเป็นผ้าไงเฮาจะว่าผ้าอย่างนี้อย่าคือผ้าสตินเนาะนุ่มๆเนาะงาม ถ้าว่าลีดเกาใส่แห้งสีหนางามเนาะพี่น้องเดี๋ยวใช้เอเทมเบิ่งจะว่าเฮาตัดสีได้คือเอเทมเฮาตัดเฮาตัดหมดได้สีโอรสแขนสั้นบอกสองสามเดือนแล้วได้คนฟังเฮาเฮายังเป็นตัดเนาะแขนตุกตาแล้วก็เป็นเนาะเอวตั้งฮะโอมุนเอองามเลยนี่แม่นแม่นเสร้าสุกมากพี่น้องแขนสั้นแล้วยกตุกตาแล้วเอวตั้งแล้วก็ใส่สิ้นนะมันจะเห็นแบบ มูดสินเขาเนาะเห็นแบบเซฟเกี่ยขนาดเนาะเกี่ยมขนาดพี่น้อง <c oughs> ตื่นเต้นขนาดเกี่ยมงานอย่างนี้นี่เออเทปพ,พ่นกัซิีโนวิธียิบน้ำได้นน,นิดีงามให้เอเทปพ,พ่นยันสอนแล้วก็ให้พ่นยิบให้เบิ่งน้ำพี่น้องสาวซุกนะมีจักเก่าที่ว่าเฮียนเหยียบนะ่ะมันพังแล้วบัยิบเต้โดนดๆเนาะเดี๋ยวมือหนามือในที ซื้อจักไฟฟ้าน้องพี่น้องกับบุหงว่าปีใดไปถามเมืองราคากับหมื่นกว่ากลัวราคาแพงอยู่แต่กีไปเงินบาทมันบริแพงคือเดือนบาทแพงถ้าว่าซื้ออยู่ฝั่งไทยมันก็ต้องมีรถไปเอาขนาพี่น้องมันก็เอามายาเยิบสิบไว่ได้ก็ได้นุ่งเองเนาะเยิบให้แม่นุ่งให้น้องนุ่งให้ตัวเองนุ่งนาะพี่น้องเนาะถ้าว่ายิบงามมือหนามือในกะคือยิบให้คนอื่น ก็เป็นอาชีพเนาะสาวซุกก็คิดไว้ได้นน่ความฝันได้ดิไปเท่เพ่นสีลองให้สาวซุกเหยียบจักไฟฟ้าแบบ,บว่าเนาะปะกติสาวซุกนา้าโบได้เหยียบจักไฟฟ้าเด้เหย,ยียบเป็นจักที่อันแบบไซส์เท้าแล้วมันลอยเท้าเนียจักเก่าเก่าอันแบบรุ่นรุ่นสมัยตะกี้เนาะเม่เหยียบตัวนั้นโบได้ใช้ไฟฟ้าเนาะแตไว่าคันปัจจุบันเลยไซสจักตัวนั้น,นแล้วมันสิบนานแล้วนั่นแล้ว แล quasi, reveal, ้วก like like ็สซิ em. ้นมันกระชีบ่ค่อยเจ็บมันบ่แน่นคือถึงมางที้งนี้แหละเนี่ยมีภายเจ้าก็คิีดเอามีกรชีดประมาณนี้บ่จุ่งไว้หลายบ่เทคลงยาวก่อนเนาะเทคลงยาวก่อนจึงอันยิบตีนใส่เนาะพี่น้องตีนเส้น จุ่งไว้เผื่อมือหนามือในเนาะนี่ประมาณสี่ดิ้วจุ่งไว้เพราะว่าต้องต้องได้ขีดอันนี้เนาะที่สำคัญเริ่มยิบสินต้องยิบ <c oughs> ตีนเท็กตีนเนาะพี่น้องต่อตีนก็อล้วกันต่อตีมได้บอมน่าจะขี้น่าบัน <c oughs> เวลาโตจริแล้วมันมันสิเพียงเลยนะอันอันดับแรกต้องเริ่มแต่นี่ทบทวนความจำพี่น้องตัวนั้นกนระซอนแต่เนี้ยแม่แล,ลืมลไอเทพสอนไปเท่าหนึ่งแล้วลืมตอนนั้นยิบเริ่มเป็นไน้แล้วเนาะแต่ยังพอนิ่งงามทว่าชิเฮียนยิบไปเรื่อยๆผัดจักอันเยี่ยบเนีพังแล้วลวันนี้ผัดลืมตรงได้มาเฮียนอันตื่มอีกเนาะพี่น้องถ้าว่ามีจักกับชิมาเฮียนแบบจริงจังเลยแหละมา <ไป S 1> สาวซุกชี้เย็บจักให้เบิ่งเนาะพี่น้องแสบไปเย็บเลยบูแซบจะได้อันมันเจ็บแล้วเนาะโอ้ฮึบุษบุรีดังแฮรีดขอบมันลงก่อนบ่แล้วจึงมายิบใส่ขันเจ้าบูจัดรีดจ้ากระพับกันเลยได้อยู่บ่กันปรีดก่อนเนาะเนี่ยมาเบิ่งสาซุกเย็บจักไฟฟ้าเด้อพี่น้องที้เย็บเป็นอยู่บ่ ส่วนตัวนี้นีสิเอาไว้ตัดตามหลังตัวนี้เอาสิตัดสิ่นผืนนี้ก่อนนะพี่น้องอาชีพไวเทปแต่ละวันพี่น้องถ้าว่ามีลูกค้าก็ได้ยิบถ้าว่าบบมีลูกค้าก็คือมิจิลี่ไวเ,เทเผืนชิลองเหยียบให้เบิ่งก่อนหน่อยหนึ่งพี่น้องเฮราผืนติดดอกไฟใส่สว่างค่ะเดเปลี่ยนได้ก่อนอตองเปลี่ยนได้ก่อน ที่ว่าง,บบง่ายกับโง่ายเด้พี่น้องเลยเปลี่ยนได้กันยากอยู่เด้ดเริ่มแร็กในการจะยิบเสื้อผ้าเนาะตรงหูเปลี่ยนได้ว่าอันมันมีหลายหลายหูสีเนาะสีอ่อนต้องแทกว่าสีมันเข่ากับสีหมอจึงได้เปลี่ยนได้ใส่แล้วกะใส่เข็มคยเทพเพิ่นว่าปวดหัว,เพ,วเพิ่นว่าบางเทืออ เนาะนี่นนนเผื่อสียน,นิบเสื้อในตัวหนึ่งเนาะราคาประมาณจักบาทโดยเทปตัดสินกับตัดเสื้อตอนนี้ตัดสินกับประมาณพื้นละร้อยดัดสินประมาณพื้นละร้อยบาทเนาะพี่น้องเสื้อกับประมาณประมาณสามอยเสื้อประมาณสามร้อยสินประมาณร้อยหนึ่งประมาณนี้ถ้าว่ามีลูกค้า การแจงได้เนาะพี่น้องดนๆเล่นยิบเนาะสีได้นยิบตลอลดโดนจะมีลูกค้ามาเพราะว่ามันหลายฮานเนาะแม่สีมือกับโบงามปันไดสีมือธรรมดาเบอร์เทปันยิบอยู่เฮือนบนไลน์เปิดฮานเนาะบนไลน์เปิดฮานลูกค้ากับโบคอยมี่โบคอยฮู้เนาะเปิดฮานแบบเสียค่าเศร้าแม่คาเศร้าแพงนยิบในหมู่บ้านมันง่ายงกันเนาะแน่ยิบในคนหูแจักทำ่ังไง บ, <c oughs> บ,บล็อบล็เฟิ่หานล้ลูกค้าบลายนี่ปั่นได้อันนี้ปั่นได้เขาเพือเกี่าวมายิบสินมเนาะพี่น้องคักขกัดจ <c oughs> ากไฟฟ้านี่ค่ะพี่น,อน้องวอายัิเวื่อนเบักอันใหญ่แม่ป้าเอา,า,เอา,ามืออันปันน่นมแม่นของสาวซุกเนาะพี่น้องเลยมุนจนมาจนร่อยอันสาวซุกเบิ้งเนาะนี่ภาพแนีนี้เลยมันสิภาพง่ายเนี้นีเนาะดีแล้วมันชีพับง่ายเนาะ อันนี้คือตีนทั้งลุ่มเป็นบ่เ่นตีนสิน,สนบมพูว่าภาษาไทยกบปาราลาวว่าคือกันบมพี่น้องเล่นตีนสินแต่ว่าฝั่งไทยคนโมนิยมใส่เนาะสินแบบนี้เนาะคนจีนมีสินแม่านะฮะนาะกระเจ้ากระไส่บ่แต่ว่ากระเจ้าจะนิบแบบโบโบบี้ยงเน่านะนินะบเป,นเป็นกระโปงยาว เป็นกระโปงแม้ว่าอันบางเถื่อก็มีเสื้อกมัดบ่อเป็นซิบบ่อเนาะแม่ให้จะค่อนิ่งให้เทปแมนทะเบิงกันหน่อยหนึ่งพี่น้องทคลรี่แล้วมันกรพับง่ายเนาะต้องใส่ความละเอียดเลยพี่น้องกับสายตาต้องดีเป็นได้เทปยิบเมาโดนเลยเป็นได้สายตาสาบซุปเบิร์นแสงไฟเลยต้องแบบน้องพี่น้อง ส,สงตามาเถื่อยยิบจนเพิ่นจนฮอตหนึ่งโมงสองโมงกลางคืน,นอ,อุ๊ยเทพ <c oughs> สู่ชีวิตขนาดพี่น้องลืมแบบลืมยิบเพิ่นไปเลยไปเ,บ,เบิ่งโมงแค่นะยิบอันฮอตเที่ยงคืนเลยถ้าว่าลูกค้าเล่งเนาะบางเท่อแม่ส่วนไลด์กับเจ้าอยากยิบงานด่วนนะส่วนไลด์งานด่วนเนาะแบบว่ามีงานดองแล้วมาเล่งเฮาแบบพีเนาะ้องหดอืน่นบ่ฮับกับเจ้าก็ไม่ ตอนบบมีงานดองผันบบมาตอนบางว่างค่ะเนาะบบมาให้ยิบเนี่ยบัดมาผันมาแบบปาดเดียวเนาะมาพี่น้องบันนี้ฮอตคิวสาวซุกเราได้บัดนี้เวทเพื่นว่าค่อยๆพับเด้อพผันมาจะดึงแห้งเลยเนาะมันชิ่งานงานอิล้เลยแบบว่ามันมันกลายนะมึงลองเหยียบบังก็มันสีบ๊อบตะลึเลยบ่อโอ้ย ไม่ว่าอันห้าบนลึงแล้วมันอยากตะเลิ่นหน่อยใ่มเนาะถ้าว่าค่อยๆค่อยๆมันก็ค่อยๆไปไปว่าทันเหยี่ยมแห้งมันก็ตะเลิรนไปเลยถ้าว่าทกมือบทันระวังมือเข้าไปในนี่อย่างหยิบเก่งๆนี่พี่น้องชาสุข จังได้เป็นอาซีนี่พี่น้องยิบแล้วมันจะเป็นแบบนี้เนาะนี่อ่านก,ก่อนลงเลย ค <c oughs> อยปัดคอยพูดบันเฮงบันเฮงพูดแม่พอ,อเคยเหยียบมันกายอยากอันนั้นนาะพี่น้องมันบลึงสุสขเคยเหยียบแต่จักอันน,นะคะค่ว่า,าเราเคยเหยียบตลอดมันกาชีสบายข,ขักจากกันนีน แจ็คของไทยน้อยเทียมเนาะซู่ซุกถามมือน,นั้นอยู่อันตลาดนครพนมกับจักอันนี้แหละแต่ว่ามันออกมารุ่นไหมตัวนี้ฮะประมาณจักปีเลยไเทมตัวนี้สามสี่ปีวปะตัวนั้นหาออกมาใหม่ๆเลยพี่น้องสื่อแจ็คคือกันแต่ว่ามันสิต่างจักนี้หน่อยหนึ่ง มื่นสองตัวนั้นค่ะเสียงดีนะให้พี่น้องสาซุมิบบเป็นกักษาหน่อยหนึ่ง้าเอเทีมยิปปานนี้ค่ะตัวตัวตัวไปแล้วแล้วพี่น้อง หจากที่ว่าเขาเล่นตีนแล้วเขาจะมาต่อใส่ผืนสินนอ้องพี่น้องเวทผืนก็นแนะนำอย่างละเอียดแล้วพาซุกส,สีมายิบเลยแบบน,นาสิได้ในวันนี้น้องพ้วันสินเจ้าของอย่ามันคองอ <c oughs> อนาะปิดพาเรียกน้อยๆกันเนาะมีแต่จ้กดึงดึงกันผืนทั้งในมันเนาะอือเรนี้ว่าได้ปะอือ